ค่ะ วันนี้คนน้ำพองมาตัดอ้อยค่ะพี่น้อง มาตัดอ้อยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศนำไฮ่มาให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นผู้หนึ่งเพิ่นตัดอยู่พุ่น ผู้ตัดผู้นั้นน่ะใส่ตั้งแต่ภาพสโลว์ดอกค่ะนั่น หน้าเดียวบ่ทันได้ตกอยู่ เพิ่นใส่แต่ภาพสโลว์โมชั่น อันนี้เขาใส่รถอีแต๊กขนค่ะ หรือว่านี่แหละรถไถเดินตาม ใส่คนแบกเอาค่ะ ชีวิตชาวไฮ่ค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตชาวไฮ่หลังจากเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้ว หลังจากเฮ็ดนาแล้วเฮาก็ปลูกอ้อยไว้เนาะค่ะเนาะ ปลูกอ้อยไว้เฮาก็มาตัด ตัดเองค่ะพี่น้อง ตัดเองแล้วก็แจ้เอง ใส่รถอีแต๊กขนเอา มัดหนึ่งนี่ค่ะ มัดหนึ่งเฮาก็ใส่ประมาณ 20 กว่าลำค่ะ โอ้ กำลังดีแท้นี่
เบิดแล้วครับ
ฮะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วติกำลัง เติมตัว ไปเติมน้ำ ไปเติมน้ำ ขนไปเองค่ะ ขนไปขายร้านเอง เฮาไปขายเงินสดค่ะพี่น้องค่ะ เฮาบ่ได้เข้าโควตาอ้อย ไปขายร้านเงินสด ตัดเป็นมัดเป็นมัดจังซี่ เฮาบ่ได้ใส่รถคีบค่ะ มันบ่หลาย บ่หลายก็เลยใส่คนแบกเอา คนน้ำพอง คนน้ำพองก็มาตัดคือกันนะกัน มาตัดคือกัน กำลังแบกกำลังขนอยู่ ผู้หนึ่งเพิ่นกำลังตัดอยู่เพิ่น อันนี้เพิ่นก็มาตัดรับจ้างคือกัน ค่ะ มัดหนึ่งใส่จักลำจ้า
ใส่ 20 จ้า
ใส่ 20 ว่าซั่น คือใส่ตั้งแต่ภาพสโลว์แท้ เห็นหน้าเดียวแต่มื้อเช้านี่บ่ทันแล้วอยู่
ไปเรื่อยๆ จ้า
<laughs> เพิ่นว่ามื้อวานนี่ตัดไว้มันออกงานใหม่ มื้อนี้เพิ่นใส่ภาพสโลว์พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งแหน่พุ่น หน้าเดียวบ่ทันได้ตกอยู่แต่มื้อวานนี่ มัดหนึ่งเพิ่นใส่ 20 ลำค่ะ อ้อยบ่งามดอกค่ะ มันเป็นอ้อยตอ อ้อยตอ อ้อยสั้นๆ นึงดอก พู้น ผู้หนึ่งเพิ่นก็ตัด กำลังตัดอยู่พุ่น กำลังมัดอยู่หั่น อันนี้มื้อนี้เป็นมื้อที่สองค่ะ มาตัดอ้อยเป็นมื้อที่สอง มื้อนี้ก็จักสิหวิดบ่หวิด จักสิแล้วบ่แล้ว ลุ้นซอยกันค่ะพี่น้อง มาลุ้นซอยกันว่ามันสิแล้วอยู่ มันเหลืออยู่บ่หลายดอก เหลืออยู่บ่หลาย อ้อยห่างๆ บางๆ อ้อยเตี้ยๆ สั้นๆ โอ้ เห็นผู้สาวยังสิ คันผู้สาวมาตัดอ้อยแฮงสิแบก แฮงสิแข็งแรงกว่านี้ตอนนี้ อันนี้มันมีแต่ผู้เฒ่าซื่อตอนนี้ <laughs> ไปได้บ่ล่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ